โก
ไวแท้
ก็เจอ Wi-Fi
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเร็ว
หมดละกดละ ครับผมจิรายุมีหกวง ในชื่อ Mammypoko ครับ
ครับผมรวิพล โชติกุลนันท์ครับ ชื่อ ManDown ครับ
ธนิษฐ์ บัวบางครับ ARMINDY
เล่นในโหมด deathmatch ครับ แล้วก็ผู้สมรู้ร่วมคิด baneful ครับผม
สวัสดีครับ
หลายรอบแล้วเริ่มเหนื่อย
เหมือนจะเดจาวู
พูดเมื่อกี้เหมือนได้จมูเลย
รอบนี้เข้าได้ครับไม่มีปัญหา
คลิปที่4แล้วครับผม
ผมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
อาจจะมี5อาจจะมี6หรือเปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้เรา3คนยังชนะเลยนะเว้ยโหดจัด
เออ ทีมเรามันโหด
ManDown เปลี่ยน host มาเปลี่ยน host มาให้กูเนี่ย
แล้วขอจัดการก่อนเราเป็น host
โอ้ยไม่โดน
อ๋อ แหลกมากครับ
แหลกชิปหาย ทำไมเลือดมันไม่ลดวะ
임무를 시작합니다.
เกมนี้ก็สามารถแดดได้ ไต่กำแพงได้ แต่มีกระสุนจำกัด
Change host ละ
โอ้โดนสไนยิงอ่ะข้างบนว่ะ
ขอเรื่อยๆหน่อยเว้ย
โหกระสุนหมด
โอ้ยโหไหนครับผม
정화 작업을 시작한다.
เนี่ยแย่งกู
บันไดบันได
อ๋อ
บันไดสองตัว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไหนวะ
ข้างบนข้างบน
ขึ้นไปแล้ว
กินกระสุนหมด
ตายละตายละ
ตอนไหนยิงไหนวะ
น่าจะชั้น3ไม่รู้ดิ เห็นละเห็นละ ตายละ อุ้ยโดนงั้น
โอ้โหกูยืนอยู่ในดงแม่งตลอด
준비 완료.
85บอก
악을 분쇄한다.
ตายกลางอากาศไปเลยครับผม โอ้ตาย หลังบันไดหลังบันไดหลังบันไดขึ้นบันไดแล้ว
임무를 시작합니다.
ตัวเปล่าตัวเปล่า
หลัง บันไดหลัง
โอ้กระสุนนั้นหมด
เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดมาผมตายเลยเดินไม่ได้
เกมมันมีบั๊กบางทีเกิดมาแล้วค้างไม่เกิดเลยนะ
ครับตอนนี้เกิดอาการบั๊กครับ
โอ้โห ยิงไม่ได้เลยตายเลย
이곳을 정화하러 왔습니다.
52ตาย5แล้วกูเกลียดจัด แน่จริงอย่าลุมครับแน่จริงอย่าลุม โอ้ triple kill เลย
ร้านกูไอ้เหี้ย ข้างบนชั้นสองตัวนึง
โอ้ตายโถกลางโถกลาง โถกลางรูปปั้นกลาง
이곳을 정화하러 왔습니다.
เอาเย้ามึงอีกแล้ว
เฮ้ยเรายังนำอยู่
แล้วขอกระสุนหน่อย
โดนตีไปเลยครับชี้แตก เอาตายเลยเฮ้ยที่เดิมที่เดิม หันหลังหันหลัง
임무를 시작합니다.
ดูแอสซิสกลัวมี่มึงร้านกูไป
เฮ้ยกูดักแค่สองเองชิบหาย
เฮ้ยมีอันตีแล้ว
ในบ้านมันล่าง
กำลังตามไปเก็บ โอ้โห
Better watch.
เย็นติ
แล้วพัก
อยากถามเพื่อนๆว่าสนุกกันไหมครับ ตัวผมนอนแอ้งแม้งอยู่ที่ฐานนะครับ
โอ้อาร์มอู้งานนี่หว่าระเบิดไปกิน
ไปแล้วครับปล่อยเงา เข้าโดนเงาระเบิดตาย
เฮ้ยอาร์มอู้งานว่ะคลิปเนี้ย
ผมสายดูดครับ
임무를 시작합 니다.
อาฆ่าไปหนึ่งครับตายไปสามแอสซิส0
ต้องถามว่าออกจากบ้านได้หรือเปล่าครับ
อาร์มมันอู้งาน
ตัวนี่ยังนอนอยู่เลย นี่ถ้าไม่ได้กูนี่ไม่ชนะนะเว้ย
มึงอะตัวแจกอาร์มไม่ต้องพูดมาก
กูอะตัว spoil คอยดูเพื่อน
มึงอะตัวแจก แต่แจกไปสามเลยอาร์ม
โอ้ยฆ่าไป11 ManDown 14ยุทธนิต
โอ้ 14ที่หนึ่ง
ต่ออ่ะ
ฆ่าหนึ่งตายสามโอ้โหเล่นทำไม
ต่อเปล่า
ได้
กดเลยนะกดละ ไวว่ะ
โอ้ต่อเนื่องเลยนะเนี่ย
ไอ้คิดต่อเนื่องเลยคอมโบ
ไม่จะอัดคลิปอีกวันเนี่ย
โอ้เกมเดียว
อัดอยู่ เล่นเรื่อยๆ เดี๋ยวไปตัดเอา
คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วมั้ง
อาร์มมึงอู้งานอะเมื่อกี้
เลือกด่านด้วย
ต้องแนะนำอีกวันเนี่ย
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเอาคลิปเมื่อกี้ไง
เดี๋ยวตัดเอาฮะ
กูกดหยุดเลย